คนพี่รันมาดูได้อ๋อโอเคจ้ะเข้าใจแล้ว อืม กลับมาประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ใช่ไหมอืมดูช้างไม่เหงาพี่รัน ดูใช่ดูช้างแล้วมันไม่เหงา แต่เข้าไปดูนะเข้าไปดูแต่ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์บางเข้าไปคอมเมนต์ เวลาเข้าไปคอมเมนต์เดี๋ยวก็บอกสวัสดีค่ะแม่รัน <chuckles> ช่วยให้อ่ะช่วยให้วันนี้ยังขายไม่ได้เลยเออเดี๋ยวแม่รันก็ใจอ่อน ก็เลยเข้าไปดูแล้วกดไลค์กดแชร์ กดไลค์อะไรให้เข้าไปติดตามอยู่ค่ะแล้ว ก็เห็นแล้วก็ถ้าดูจะเข้าไปส่องดูเหมือนกันค่ะถ้าช่องที่เขาไม่ได้ขาย ไม่มีคนดูอะไรอะไรแบบเนี้ยแม่รันก็จะเข้าไปช่วย อืม เพราะทุกคนก็ลำบากช่วงนี้ทุกคนลำบากมากดู เมืองไทยควรเปิดประเทศ แม่รันว่าควร เมืองไทยควรเปิดประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะกดไลค์กดแชร์ไปขนาด3ท่านยังกดยอดไลค์ตั้ง10เนี่ยถ้ามี100ท่านนี่ยอดไลค์จะขนาดไหนนะคะเนี่ย น่าจะเปิดประเทศเปิดให้ประเทศ ให้คนต่างชาติเข้าเที่ยวไม่ต้องกลัวแล้วค่ะโควิด ถ้าเราเปิดประเทศเราก็ตายไม่เปิดประเทศเราก็ตายก็เปิดประเทศซะเลย ไม่งั้นเราก็ไปไม่รอดประเทศก็ไปไม่รอด เพราะ ควรเปิดอย่างยิ่งถูกต้องเพราะยังไงโควิดมันไม่หายอยู่แล้ว ที่ญี่ปุ่นนี่ก็ ต่อไปนะต่อเดือนนี้ พอเดือนนี้เพิ่มขึ้นก็ต่อไปอีกเดือนหนึ่งปิดไปอีกเดือนหนึ่ง ปิดร้านไปอีกเดือนหนึ่งพอเพิ่มขึ้นอีกก็ปิดไปอีกเดือนหนึ่ง คนไทยจะอดตายกันอยู่หมดถูกต้องเมื่อคืนพี่รันเข้าไปดูนายกทักษิณชุดเก่าเขาพูดนะ ชอบดูรายการนี้มากเลยสนทนากัน7ท่านน่ะ ชอบมาก เราได้ความรู้ด้วยที่จริงอะ ตกงานก็เป็นแถวแถว แม่ก็ได้ข่าวนะว่ามันตกงานกันเป็นแถวแถวตกงานกันมากคนที่เขาทำ YouTube ได้ก็คงมีรายได้กินรายได้กันในนี่แหละคงบ้านกกอกมั้งคะที่เขาไม่ตกงานกัน เขาทำ YouTube พูดแล้วของขึ้น <chuckles> วัยรุ่นวัยรุ่นเซ็งของขึ้นถูกต้อง พี่รันยังของขึ้นเลย เราก็กลับเมืองไทยไม่ได้เราก็พาคนญี่ปุ่นไปเที่ยวเมืองไทยไม่ได้เห็นไหม ทุกทีปีหนึ่งพี่รันจะพากรุ๊ปของพี่รันไปเที่ยวปีละ3หน3ครั้ง4ท่าน5ท่าน เดี๋ยวนี้ไม่ได้พาไปเลย3ปีแล้ว ก็เพราะนี่แหละเพราะโควิดนี่แหละปิดประเทศปิดประเทศ ไม่รู้จะปิดทำไมน้ำมันก็ขึ้นของก็แพง ใช่ไหมล่ะ จะทำยังไง วันนี้หวยออกให้รวยๆกันนะ ซื้อกันบ้างหรือเปล่า อย่าซื้อเยอะนะ เดี๋ยวเรามีรายได้เท่าไหร่เราซื้อ100 200ก็พอ อย่าซื้อเยอะ 20 บาท 30 บาทอะไรเงี้ย แต่พี่หลันซื้อตัวละ100ตัวละ500นะคะ เวลาถูกมันก็ถูกเยอะเนาะ เวลามันเสียมันก็เสียเยอะ แต่เล่นหวยไม่เคยเสียนะ บวกลบคูณหารแล้วไม่เสียนะคะ ปีหนึ่งก็จะบวกลบคูณหารครั้งหนึ่งว่าเสียเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ พอมาบวกแล้วก็ยังได้กำไร ยังได้กำไร ไม่เสียนะคะ เป็นคนโชคดีในเรื่องการพนันค่ะ เมื่อก่อนพาคนจีนไปนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นไงคะ ตายกันหมด แม่ค้าแม่ขายโรงแรม ใช่ ตายกันหมดเลย เงียบสงัด เงียบ สำเพ็งแล้วก็อะไรนั่นน่ะ ตลาดอะไร ตลาดอะไร ตลาดที่ขายผ้า บ้านเราอะ ตลาดขายผ้าตลาดอะไรฮะ เอ๊ะ แล้วก็ส่งแชทไปนะ แต่ไม่มีคนเข้ามาดูงงงนะเนี่ย แชร์ เอ๊ะ เราก็แชร์ เอ๊ะ หรือว่าเรา ผู้ติดตามเราไม่ได้สาธารณะเหรอ เอ๊ะ งง งงนะเนี่ย บันทึกไฮไลท์